เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 ครับ วันนี้เรามาต่อกัน ในอนุกรมชุด รัสเซียรุกรานยูเครน เป็นตอนที่ 21 นะครับ ยังอยู่ในหัวข้อในเรื่องโครงสร้างการบังคับบัญชา ซึ่งเรานำแบบจำลอง C กำลัง 4 I กำลัง 2 TSR มาใช้ในการวิเคราะห์ทีละด้านทีละด้าน ประกอบด้วย Command Control Communication Computer Intelligence Information Technology Surveillance และสุดท้ายก็คือ Reconnaissance เราพูดกันถึงเรื่องการ Command หรือการบังคับบัญชาของกองทัพรัสเซียไปแล้วเมื่อ ต้นสัปดาห์นี้ แล้วก็พูดกันเรื่องการ Control มาหลายตอนแล้ว วันนี้ จะต่ออีกในเรื่องการควบคุม ระบบการควบคุมของกองทัพรัสเซียในยุคใหม่นี้นะครับ มีรากมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1980 ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่สงครามเย็น กำลัง ดุเดือดและมีการ แข่งขันทางด้านกำลังอำนาจทางทหาร ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะต้องเผชิญหน้ากับฝ่ายตะวันตกแล้วก็สหรัฐอเมริกา ท่านนายพลที่เป็นผู้ที่วางระบบยุทธศาสตร์ ก่อนหน้ายุคนี้ ก็คือท่าน นิโคไล โอกากอฟ ท่าน นิโคไล โอกากอฟนั้น เป็นผู้ที่มองเห็นการไกล และก็ทำหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ของกองทัพ สหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นรากฐานของสหพันธรัฐรัสเซียในปัจจุบันนี้ ท่านมองเห็นว่า ในการเผชิญหน้ากับกลุ่มสนธิสัญญานาโตหรือที่มีชื่อเต็มว่า North Atlantic Treaty Organization องค์การสนธิสัญญาแห่งแอตแลนติกเหนือ ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นศัตรูคู่ปรับกับองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ ที่สหภาพโซเวียตเป็นตัวตั้งตัวตีรวบรวมพวกสมุนบริวารทั้งหลายจัดตั้งขึ้น ที่มีชื่อว่าวอร์ซอแพค การเผชิญกับกองกำลังเนโตในยุคนั้นของสหภาพโซเวียตและกลุ่มวอร์ซอแพค ก็มีการเปรียบเทียบกัน ว่าสิ่งใดที่ควรจะเป็นจุดเด่นและจุดด้อยและควรจะต้องทำการพัฒนาปรับปรุง ทางท่านนิโคไล โอกากอฟ ท่านก็เห็นว่า ในเรื่องการนำเทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่มาใช้นะเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะต้องการที่ทดแทน การอ่อนด้อยของกองทัพโซเวียตที่ต่ำกว่า ทางด้านกลุ่มนาโต้ ก็คือในเรื่องการ ติดต่อประสานงานในลักษณะของเครือข่าย ให้การสร้างเครือข่ายทางการรบนั้นจนกระทั่งกลายเป็นระบบอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกบ้านทุกเรือนอยู่ในปัจจุบันนี้ มันก็มาจากการทหาร สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ริเริ่ม มอบหมายให้ สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ ทำการพัฒนาการเชื่อมโยงศูนย์การบังคับบัญชา เพราะว่าในยุคนั้น ก็มีแนวความคิดว่า ถ้าหากเกิดสงครามปรมาณูขึ้นมา การที่จะมีศูนย์บัญชาการแห่งเดียวนั้นเป็นจุดที่ล่อแหลม เป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากศูนย์บัญชาการนั้นถูกทำลายไป ระบบทั้งหมดก็จะเดี้ยงทันที ดังนั้นเพื่อให้เกิดการกระจายความเสี่ยง และก็ลดความเสียหายจากการถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัว ก็เห็นว่า ถ้าหากศูนย์การบัญชาสามารถจะเชื่อมโยงกัน หลายๆศูนย์ ให้ทุกศูนย์เนี่ยมีการติดต่อกันได้หมด ทดแทนกันได้ ความล่อแหลมจากการถูกทำลายศูนย์การบัญชาเนี่ยก็จะหมดไป การจะทำอย่างนั้น ยังไม่มีเทคโนโลยีในยุคนู้นทำได้เลย ก็มอบหมายให้สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ ทำการหาแนวทางในการเชื่อมโยงสร้างเป็นเครือข่ายการติดต่อ ระหว่างศูนย์หนึ่งกับอีกศูนย์หนึ่งและศูนย์อื่นๆ นั่นแหละครับคือที่มาของ การพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต และเริ่มต้นก็สร้างเครือข่ายที่เรียกว่า World Wide Web จนกระทั่งเป็นรากของ การติดต่อสื่อสารที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้ อินเทอร์เน็ตเริ่มจากสหรัฐอเมริกาก่อน แล้วก็ไปสู่ทางด้านกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก โซเวียตก็เรียนรู้ระบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากตนเองไม่ใช่ต้นแบบการพัฒนา ก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ต่ำล้าหลังกว่าทางอเมริกาและตะวันตก ทางท่านนายพลนิโคไล ก็เล็งเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญ ดังนั้นในปี 1980 ท่านก็เริ่มต้นร่างแผนยุทธศาสตร์ในการ เน้นการพัฒนาเครือข่าย การบังคับบัญชาสั่งการขึ้นมา นับเป็นจุดเริ่มต้นของ การวางระบบเครือข่ายของกองทัพรัสเซียในยุคปัจจุบันนี้ รัสเซียปัจจุบันเข้าใจดีว่ากุญแจสำคัญในการบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเมืองและการทหารนั้นขึ้นอยู่กับความได้เปรียบในด้านข้อมูลและการใช้ความเร็วในการตัดสินใจสั่งการ ซึ่งรวมไปถึงระบบการควบคุมอัตโนมัติซึ่งจะต้องปรับปรุงให้ทันสมัยด้วย ท่านนายพลนิโคไลโอกากอฟ ท่านมีความเห็นในเรื่องนี้ถึงเรื่องความสำคัญ ในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีและก็ระบบอาวุธให้มีการเชื่อมโยงกัน เพราะท่านเห็นว่า สงครามที่เน้นเครือข่ายเป็นศูนย์กลางนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการกำหนดบริบทของกองทัพรัสเซีย และก็นักการทหารของรัสเซียจำนวนมากก็สนับสนุนแนวความคิดนี้ โดยเน้นว่าเครือข่ายนั้นเป็นระบบขับเคลื่อนสำคัญในการทำสงคราม ท่านนายพลโอกากอฟยังเห็นอีกด้วยว่าการทำสงคราม ซึ่งมีรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลานั้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทุกระยะ 10-12 ปี ดังนั้นกองทัพใดก็ตามที่ไม่มีการพัฒนา กองทัพนั้นก็ถือได้ว่าล้าหลังไปโดยอัตโนมัติแล้ว ปัญหาหลักในการที่จะ สร้างประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงเครือข่าย การบังคับบัญชาเพื่อส่งผลให้การควบคุมการใช้กำลังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ใหญ่ๆมีอยู่ 4 ประการด้วยกัน เท่าที่ผมได้ค้นคว้าและสรุปมาให้ดังในภาพนี้ ข้อแรกก็คือ รัสเซียนั้นขาดเทคโนโลยีชั้นสูง ในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ท่านจะเห็นได้ว่าระบบอาวุธของ สหพันธรัฐรัสเซียในปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าจัดอยู่ในระบบระดับความก้าวหน้าก็จริง แต่เมื่อเทียบกับทางตะวันตกและสหรัฐอเมริกานั้น ถือว่าอ่อนแอกว่า ล้าหลังมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องระบบดิจิตอล การสื่อสาร การติดต่อสั่งการ ระบบดาวเทียม เพราะว่า รัสเซียนั้นมีการขาดช่วง การรับเทคโนโลยีต่อจากสหภาพโซเวียตเป็นระยะเวลาเกินกว่า 10 ปี นั่นก็คือในยุคที่สหภาพล่มสลายสหภาพโซเวียตล่มสลายไปในช่วงต้นในยุคของกอร์บาชอฟต่อมาจนถึงนายเยลซิน และแม้ในปูตินยุคแรกๆนั้นก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไปหันมาเน้นทางด้านเทคโนโลยีด้านการทหาร เพราะเขาต้องทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ย่อยยับของรัสเซีย อันเป็นผลมาจากการ พังคลืนของสหภาพโซเวียต ต้องใช้เวลานานหลายนับ10 ปี อย่างกรณีของสถานีอวกาศ ซึ่งโซเวียตเคยมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าของสหรัฐเป็นอย่างยิ่ง แต่ต่อมาเนื่องจากขาดเงิน โซเวียตก็ต้องรัสเซียยุคแรกก็ต้องขายเทคโนโลยีนี้ให้กับสหรัฐอเมริกา เพราะอเมริกานั่นเน้นทางด้านการไปดวงจันทร์ไม่ได้เน้นในการสร้างสถานีอวกาศ ซึ่งต่อมาเขาก็กลับลำ 180 องศา ก็จำเป็นต้องรับเทคโนโลยีของ รัสเซียซึ่งก้าวหน้ามากกว่ามาใช้ ในขณะเดียวกันรัสเซียก็หยุดชะงักอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ระบบการพัฒนา เทคโนโลยีของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียเนี่ย ยังอ่อนแอแม้จนทุกวันนี้ก็ตาม ข้อที่ 2 การออกแบบระบบที่มีความซับซ้อนนั้นทางด้านรัสเซียเนี่ยยังมีขีดความสามารถน้อยกว่าทางด้านตะวันตกและสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้อย่างที่ผมได้เคยเรียนมาแล้วหลายครั้งก่อนหน้านั้น ก็คือสายการบัญชาตามหลักนิยมที่สืบทอดมาจากยุคสหภาพโซเวียตนั้น เป็นการกำหนดสายการบัญชาแบบรวมศูนย์ หากกำลังรบของรัสเซียถูกแยกออกมาเป็นส่วนส่วนกระจัดกระจายและไม่สามารถจะติดต่อกับหน่วยเหนือได้ กำลังพลส่วนย่อยๆที่ถูกปิดล้อมหรือแตกกระจายออกมานั้น จะ ลดขีดความสามารถลงไปเป็นอย่างมาก เพราะว่า ระบบเดิมของเขาคุ้นเคยต่อการรับคำสั่งมาโดยตลอด ผมเคยเล่าให้ท่านฟังแล้ว เมื่อสักสัปดาห์ก่อนเนี่ยคงจะจำได้ว่า ผมเจอเพื่อนทหาร เยอรมันที่ไปเรียนที่วป.สวีเดนรุ่นเดียวกัน เขาก็โม้ให้ฟังว่ากองทัพเยอรมันเนี่ย เหนือกว่ากองทัพของโซเวียตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในด้านกำลังพล ก็เพราะว่า เขาบอกว่าทหารโซเวียตเนี่ยเมื่อถูกตัดขาดการสื่อสารแล้วเนี่ยจะลวนเล ไปไม่เป็น เพราะว่าไม่เคยที่จะขาดตอนและไม่เคยได้รับการฝึกให้ทำการตัดสินใจด้วยตนเอง ตรงข้ามกับทหารเยอรมัน ทหารเยอรมันแม้จะถูกตัดตอนจากหน่วยเหนือไม่สามารถติดต่อรับคำสั่งได้ แต่ทหารเยอรมันนั้นทราบถึงจุดมุ่งหมายในยุทธการแต่ละครั้ง เขาก็จะดำรงความมุ่งหมายโดยไม่จำเป็นจะต้องอาศัยคำสั่งจากหน่วยเหนือ เพราะเขาทราบดีแล้วว่าเป้าหมายอย่างไรบ้าง เขาก็พยายามดำเนินการ ปฏิบัติกลยุทธ์ให้เป็นไปสู่จุดมุ่งหมายนั้น อย่างไม่วอกแวก เขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดเด่นนะครับ ผมก็ฟังตอนแรกก็รู้สึกหมั่นไส้เขาเหมือนกันว่าโอ้มันขี้โม้ แต่มามองแล้วหลังจากนั้นต้องกลับมาศึกษาเพิ่มเติมผมพบว่าเป็นความจริง เพราะจากการที่เคยไป ดูภายในเรือดำน้ำของ รัสเซีย ชั้นกิโล ก็เห็นชัดว่า จากหลักนิยมนั้นทำให้การออกแบบเรือของเขาเนี่ย เป็นไปลักษณะหนึ่ง เปรียบเทียบกับเรือดำน้ำของทางฝ่ายตะวันตก ที่ผมได้มีโอกาสลงไปที่เรือดำน้ำชั้น 36 ของตุรกี ซึ่งรับเทคโนโลยีมาจากอเมริกาและเยอรมัน ก็จะเห็นว่าการออกแบบต่างกัน นั่นแสดงชัดเจนว่าหลักนิยมทำให้การออกแบบยุทโธปกรณ์เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็มาถึงเรื่องสายการบัญชาอย่างนี้ที่พูดถึงนี้ ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนของกองทัพรัสเซียจนมาถึงปัจจุบัน ส่วนข้อที่ 4 ก็คือกำลังพลของรัสเซียนะ ขาดความริเริ่ม นั่นก็เป็นผลมาจากหลักนิยมที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคของโซเวียตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ทำให้ ผู้บังคับบัญชาระดับรองเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดสินใจและไม่มีขีดความสามารถในการตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เขาต้องรอคำสั่งอยู่ ในทุกเรื่อง นี่ก็คือเหตุผลชัดเจนว่าทำไมรัสเซียถึงสูญเสียนายพล ไปร่วม 30 คนแล้ว จากการศึกรุกรานยูเครน ซึ่งผ่านมาแค่ประมาณ 3 เดือนกว่าๆเท่านั้น ทั้งตายทั้งถูกปลด เพราะเขาต้องสั่งนายพล ออกไปสู่แนวหน้า เนื่องจาก ผู้ชายระดับรองชั้นนายพันชั้นนายร้อยนะ ความสามารถในการตัดสินใจเนี่ยแทบจะไม่มี เพราะเขาเคยชินต่อระบบการรับคำสั่งมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนั่นเองครับ 4 ประการนี้ก็เป็นจุดอ่อนสำคัญในเรื่องการควบคุมกองทัพรัสเซียให้ดำรงความมุ่งหมายให้สำเร็จตามแผนยุทธการในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง การที่เขาเข้าไปรุกรานยูเครนเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮกันไปแล้วก็ทำการรบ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 จนกระทั่งต้องชนะทั้งหมด ไม่ใช่ครับ เขาจะเปิดปฏิบัติการหรือแผนยุทธการเนี่ยเป็นจุดๆ เช่นที่เขาจะเข้าไป ยึดกรุง เคียฟเมืองหลวงของยูเครนเนี่ยเขาก็เริ่มปฏิบัติมาได้แต่ต้น แต่ก็ทำไม่สำเร็จให้ปฏิบัติการครั้งนั้นก็ล้มเหลว เมืองคาเคียฟซึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็ยึดไม่ได้ เมืองลวีฟซึ่งอยู่ทาง ด้านใกล้กับโปแลนด์นั้นนะกองทัพรัสเซียก็เขายึดไม่ได้ เป้าหมายแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเรียกว่าแยกยุทธการออกไป เพราะมันจะต้องมีการวางแผนเฉพาะ การเข้าไปพยายามยึดเมืองมาริโอพูซึ่งเขาเคยยึดได้อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็ต้องถอนกำลังเมื่อกองกำลังของยูเครนตีโต้เนี่ย แสดงว่าปฏิบัติการยุทธครั้งนั้นก็ล้มเหลว แม้แต่เรื่องโรงงานเหล็กที่มีการรายงานกัน คึกโครมมาต่อเนื่องหลายวัน ปัจจุบันก็ยึดไม่ได้ อย่างราบคาบ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่และกำลังของคนยูเครนผู้รักชาติ ผนวกกับกองทัพยูเครนที่เขารบเพื่อบ้านเมืองของเขาเนี่ย มีขวัญเหนือกว่า กำลังทหารของรัสเซียจึงไม่สามารถจะ เผด็จศึกได้ การปิดล้อม เมืองท่าโอเดสซา ก็ทำไม่ได้ แต่ละครั้งแต่ละครั้งเรียกว่าแต่ละยุทธการนั้นเขามีการวางแผนเฉพาะเฉพาะ บางเรื่องก็สำเร็จ บางเรื่องก็สำเร็จบางส่วน บางเรื่องก็ล้มเหลว นี่ก็คือลักษณะของการควบคุม การดำรงความมุ่งหมายของกองกำลังของกองทัพรัสเซียนั่นเองครับ เมื่อเปรียบเทียบ การควบคุม ในการวางระบบทั้งทางด้านคอมพิวเตอร์ ระบบการสื่อสาร ระบบเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆ ที่รัสเซียได้เคยนำมาปฏิบัติแล้วในซีเรีย ที่เขาไปตั้งฐานทัพในซีเรีย แล้วก็ช่วยปราบปรามพวก ประชาชนที่รักชาติเกลียดชังเผด็จการก็คือประธานาธิบดีอาซาด ซึ่งได้รับการหนุนหลังจากทางฝ่ายตะวันตกนั้นน่ะ จะเห็นได้ว่าแม้จะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยยกตัวอย่างกรณีของระบบ ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน ที่เรียกว่า S-300 S-300 เป็นอาวุธที่ใช้ทำลายอากาศยานของข้าศึก ทุกท่านก็ทราบดีแล้วว่าอิสราเอลส่งเครื่องบินขับไล่ โจมตี F-16 เข้าไปทำลายที่มั่น ของฝ่ายที่ เข้ามา ยึดครองในพื้นที่ภาคเหนือโดยยิ่งพวก กบฏชาวโคช พวกกลุ่ม IS และแม้แต่กองกำลังของซีเรียเนี่ย ซีเรียใช้อาวุธ S-300 เข้าต่อตีทำลายอากาศยานของอิสราเอล ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าระบบการควบคุมมีจุดอ่อน และอิสราเอลนี่มีขีดความสามารถในการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งอุปกรณ์ที่เขาได้จากสหรัฐอเมริกาและอุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งก็มีมากมายหลายชนิดที่อิสราเอลพัฒนาขึ้นมาด้วยตนเองนะครับ จะเห็นได้ว่าการควบคุมกำลังรบของ รัสเซียในซีเรียเนี่ย ไม่สามารถ มีประสิทธิภาพเต็มตามที่ควรจะเป็น นั่นก็เป็นปัญหาใหญ่ และ การศึกในยูเครนก็เช่นเดียวกัน ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถดำรงการติดต่อสื่อสารหรือการส่งคำสั่งการบัญชาให้กับหน่วยรองได้ในการทำศึกกับกองทัพยูเครนหรือกลุ่มอาซอฟหรือแม้แต่ประชาชนผู้รักชาติ ท่านทราบไหมครับขบวนคอนวอยหลายครั้งของรัสเซียถูกทำลายโดยประชาชนในท้องถิ่นนั่นแหละครับ ที่ได้รับการติดอาวุธจากกองทัพและเอาอาวุธ เหลือใช้ที่เก่าๆอยู่ในคลังเนี่ยออกมาติดอาวุธให้กับประชาชนคือหลักการใช้ยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาจะต้องใช้ยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดก่อนนะไม่ใช่เอาของห่วยๆมาใช้ก่อน เพราะต้องการใช้กำลังที่มีขีดว่าสูงสุดแต่เมื่ออาวุธดีๆทันสมัยนะมันหมดมันล่อยหลอลงไปก็ต้องไปเอางัดเอาอาวุธเก่าในคลังมาใช้ ก็จะเห็นได้ว่า แม้แต่อาวุธสมัยสงครามโลกเนี่ยเขาก็ยังนำมาใช้กันหลายชนิด จนกระทั่งปัจจุบันนี้นั่นเป็นเรื่องปกติ การที่กองทัพรัสเซียต้องงัดเอารถถังยุคโบราณ เช่น T-72 T-80 มาใช้ นั่นก็เพราะว่า รถถังยุคใหม่เนี่ยมันร่อยหรอลงไปไม่เพียงพอ แม้แต่ รุ่นล่าสุดคืออมตะ ที่โฆษณาว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้เอาเข้าจริงแล้วมีปัญหามากมาย ทั้งเรื่องเครื่องยนต์ ทั้งเรื่องการออกแบบ และรัสเซียก็ไม่มีอมตะเนี่ย มาก เท่าที่ต้องการ เนื่องจากปัญหาการทุจริตการฉ้อราษฎร์บังหลวง ก็ต้องงัดเอารถถัง T-80 T-90 ซึ่งเป็นรุ่นโบราณกว่าอมตะมาใช้ นั่นก็คือเหตุผลของเขานั่นเองครับ ตอนนี้เรามาดูว่า ในการออกคำสั่งยุทธการ หรือการปฏิบัติการทางยุทธวิธีก็ตามแต่ มันมีขั้นตอนกันอย่างไร ดังในแผนภาพนี้นะครับ อันดับแรกที่เป็นปัจจัยความสำเร็จก็คือการกำหนดเป้าหมายที่มีความชัดเจน และถ้าหากมันมีสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากสมมติฐานขั้นต้น หรือข้อตกลงเบื้องต้น ความชัดเจนในการกำหนดเป้าหมายเนี่ยมันจะเลือนไป แล้วกำลังรบเนี่ยก็จะรวนเรทันที ถ้าหากเป้าหมายมีความชัดเจนในเรื่องการออกคำสั่งแล้วเนี่ย ความเข้าใจหรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ทันสมัยตรงต่อเวลานั้นนะ มีความสำคัญอย่างยิ่ง จากนั้นกำลังพลที่รับคำสั่งก็จะไปพัฒนา Course of Action หรือแนวทางการปฏิบัติในระดับของตน ระดับกองพันก็สร้าง Course of Action มอบหมายให้ระดับ หมู่ระดับหมวด ระดับหมวดก็ไปสร้าง Course of Action ในระดับของตน จากนั้นก็ทำมาเปรียบเทียบกันว่าแนวทางการปฏิบัติใดเนี่ยมันดีที่สุด แล้วก็ตัดสินใจเลือกใช้ ดังนั้นเงื่อนไขที่สำคัญก็คือข่าวสารครับ และคำสั่งการบังคับบัญชา เพราะมันมาจากหลักนิยมของเขาเนี่ยจะต้องดำรงการติดต่อสื่อสารไว้อย่างต่อเนื่องขาดตอนไม่ได้ จึงจะทำให้การปฏิบัติประสบความสำเร็จ แต่อย่างที่เรียนแล้วระบบการสื่อสารของรัสเซียเนี่ยอ่อนแอและใช้ระบบแบบโบราณก็ถูก ทำลายการเชื่อมโยงหรือถูกก่อกวนได้ง่าย ซึ่งเราจะพูดกันละเอียดในหัวข้อของการสื่อสารหรือ C ที่ว่าด้วย Communication เป็น C ตัวที่ 3 นะครับ วันนี้เราพูดกันเรื่อง C ตัวที่ 2 คือการ Control ต่อมาตามแผนภาพนี้ ในการวิเคราะห์การปฏิบัติต่างๆนั้นนะ ทั้งฝ่ายเสหรือฝ่ายอำนวยการเนี่ยกระทำการวางแผนก็อย่างที่เรียนแล้ว สาย 3 มีหน้าที่ในการฝึกศึกษาและวางแผนยุทธการ โดยนำข้อมูลจากสาย 1 สาย 2 และสาย 5 สาย 4 มาประกอบการวางแผน จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์การปฏิบัติ ยุทธการใดที่ได้รับมอบเป้าหมายมาจากหน่วยเหนือ ก็จะเอาเป้าหมายนั้นมาทำการวิเคราะห์แผน จากนั้น ก็จะทำการสรุป เนื้อหาการวิเคราะห์แผนเนี่ยให้กับหน่วยปฏิบัติได้ทราบ แล้วก็จัดการออกคำสั่งยุทธการ ถือว่า เป็นการครบวงจรในการวางแผนและสั่งการของฝ่ายเสนาธิการ เมื่อผู้บัญชาอนุมัติแผนนี้แล้ว ฝ่ายปฏิบัติก็นำแผนนี้ ไปปฏิบัติตาม ไม่จำเป็นต้องคิด แต่ไปคิดในส่วนของรายละเอียดว่าจะดำเนินกลยุทธ์อย่างไร ให้บรรลุเป้าหมายตามแผนนี้ ดังนั้นในแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคล่องตัวและความสามารถในการดำรงความมุ่งหมายและการริเริ่มของหน่วยรองหรือหน่วยปฏิบัติ ถ้าหากขาดขีดความสามารถนี้ไปเนี่ย แม้จะมีกำลังรบมากมายหรือการส่งกำลังดีเพียงใดก็ตาม ก็ไม่สามารถบรรลุภารกิจได้อย่างสมบูรณ์ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายประการที่ไม่สอดคล้องกัน กองทัพรัสเซียจะมีปัญหาเรื่องนี้ครับเรื่องการควบคุมเรื่องการสื่อสารเรื่องการสั่งการอันเป็นผลมาจากประเด็นแรกที่เราวิเคราะห์ศักดิ์สงครามก็คือ ผู้นำและหลักนิยมทางการรบ ผมขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลักสงครามทั้งหมด7ประการที่เราจะต้องพิจารณา ก็คือ 1. ผู้นำและหลักนิยมทางการรบข้อ 2 คือโครงสร้างการบังคับบัญชาข้อ 3 ก็คือการรวมกำลังและการประกอบกำลัง ข้อ 4 ก็คือการวางกำลังข้อ 5 คือการระดมสรรพกำลังข้อ 6 คือกำลังสำรองข้อ 7 คือมีประเทศ เราผ่านข้อ 1 ใหญ่ไปแล้ว เรากำลังพูดถึงเรื่องข้อ 2 ใหญ่ก็คือโครงสร้างการบัญชา ซึ่งแบ่งออกเป็นประเด็นย่อยๆอย่างที่เรียนมาตอนต้นก็คือ C กำลัง 4 I กำลัง 2 T S R ขณะนี้ยังพูดกันแค่ C ตัวที่ 2 ก็คือ Control เท่านั้นเองครับ ในครั้งต่อไปผมจะเทียบเคียงกับฝ่ายยูเครนนะครับ ว่าในการควบคุมบังคับบัญชาหรือหลักนิยมเป็นอย่างไร เพราะเดิมผมตั้งใจว่าพูดรัสเซียให้จบก่อนแล้วค่อยไปถึงยูเครน แต่พอพิจารณาเห็นเนื้อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้มันค่อนข้างจะลึก ถ้ารอให้พูดจบท่านก็ลืมหมดแล้ว พอไปพูดถึงยูเครนท่านก็ลืมเรื่องของรัสเซียดังนั้นท่านก็จะมองไม่เห็นความแตกต่าง ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนนโยบายใหม่ พูดรัสเซียครั้งหนึ่งแล้วไปพูดยูเครนอีกครั้งหนึ่งจะได้เห็นชัดเจน ใครจะเชียร์ฝ่ายใดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรท่านทั้งหลายนะครับ ผมเชียร์ยูเครน ท่านจะเชียร์ใครก็เรื่องของท่าน แต่ผมต้องการให้เห็นความจริง จะได้สามารถพิจารณา แยกแยะถูกผิดได้อย่างถูกต้องชอบธรรม ท่ามกลางสื่อไทยที่ส่วนใหญ่โกหกมดเท็จ นั่นก็คือเจตนาในการทำอนุกรมชุดนี้และชุดก่อนหน้านั้นนะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ในหัวข้อการควบคุมสั่งการของกองทัพรัสเซียครับ สวัสดีครับ